ครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถือโอกาส มาเยี่ยมน้องชาย
ครับ ครับ
คือเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก
ครับ
แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่เราก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ตอนนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ที่วังพิกุล อ่า
อำเภอบึงสามพัน
บึงสามพันเพชรบูรณ์
ครับ ครับ
ก็เป็นไงบ้างมีความ สบายดีเนาะ
ครับ
อืม
ก็คืออยู่ผมมาอยู่วังพิกุลนี่เมื่อปี ประมาณปียี่สิบกว่ากว่า
อืม
ก็ ภูมิใจที่มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีพี่น้องอยู่สามหลัง เป็นพี่น้องทางแฟน
อืม อ๋อ
มีสามหลังแล้วผมก็มาอยู่กับ กำนันเล็ก
อืม
ที่วังพิกุลนี่กำนันเล็กแกจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน่อย
อืม
ผมมาทีแรกก็มาเป็นคนขับรถสิบล้อแก
อ๋อ
เริ่มจากเป็นคนขับสิบล้อ
อืม
แล้วทีนี้ ด้วยความเป็นคนบ้านเขา
อืม
คนบ้านเขาหนึ่งคือคนใจถึง คนใจถึงคนจริงใจ หลังจากที่ผมขับสิบล้อท่านมาก็ ชีวิตของท่านกำนันเล็กนะเขาเป็นนักการเมืองใหญ่ เขาก็มีคู่แข่งคู่อะไรเยอะ แล้วเขาโดนยิง
อืม
เขาโดนยิงลูกเขาตาย หลังจากนั้นเขาเขารู้ผมอยู่กับเขามาตก เจ็ดแปดปีมั้ง แล้วแกรู้ใจผมว่าผมเป็นคนที่จริงใจแล้วก็ใจถึง
อืม
แกก็ดึงผมขึ้นมาขับรถส่วนตัวให้แก
อ๋อ
นั่นแหละชีวิต หลังจากที่ผมขึ้นมาปุ๊บ แกก็หาวิธีจะให้ผมพกปืน
อ๋อ
เพราะว่าต้องคุ้มกันดูแลแก ผมก็เลย แกก็เลยบอก เอ๊ะทำไงจะให้เองได้พกปืนได้เนาะ แกก็เลยตั้งให้ผมเป็นสารวัตรกำนัน ตอนนั้นแกเป็นกำนันอยู่วังวิกุล
อ๋อ อืม
ผมก็เลยชีวิตการเมืองผมก็มาตั้งแต่นั้นมาเลย และภูมิใจที่ผมลงผู้ใหญ่บ้าน ที่แรกผมเป็นสารวัตรก่อน
อืม
เป็นสารวัตรเสร็จพอผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ผมอยู่นี่ว่างลง ผมก็สู้ ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
สมัยนั้นก็ยังไม่มีอะไรหรอก ยัง เป็นลูกจ้างเขาอยู่ก็เอา ท่านท่านสนับสนุนให้ลงก็เอา หลังจากผมลงเสร็จปุ๊บผมแข่งกันสี่ห้าคน ไอ้สี่คนนะคะแนนรวมกันไม่เท่าผมคนเดียว
โอ้อะไรว่า
สี่คนรวมกันแล้วนะ ยังสู้ผมไม่ได้
อืม
ผมก็เลยภูมิใจทำงานถวายชีวิตเลยช่วยเหลือชาวบ้าน จนเขารัก
ตั้งเดี๋ยวนี้ก็ไปช่วยงานศพงานทุก
ตลอดครับ ผมตลอด ตอนนี้ผมไม่ได้ช่วยเฉพาะในหมู่ ผมช่วยเหมือนช่วยทั้งตำบล
อืม
พอดีกำนันในท้องที่ของผมเนี่ย ท่านเป็นมะเร็ง
อืม
ท่านเป็นผู้หญิงแล้วท่านออกงานไม่ค่อยคล่อง เขาก็เล็งให้ผมเนี่ยไปช่วยงานช่วยการทุกที่ ก็เหมือนทำงานทั้งตำบลนะครับ
อืม
ตอนเนี้ย
อืม
ครับ ช่วยเขาไปอะไรไป ก็ทำบุญให้แม่หลวนพ่อสาลีไปเรื่อยๆครับ
เออดีแล้ว
นึกถึงญาติพี่น้องไปเรื่อยๆครับ
อืมทำความดีเนาะ
ครับครับ
เราเราใจถึงแต่ไม่ใช่เป็นคนเกเรเนาะ
ครับครับ
เราเป็นคนดี
ครับผมช่วยทำผมทำอะไรผมทำด้วยใจ
อืม
นายแกจะรักแกฝากฝังทีแรกก็ขับรถส่วนตัวให้เขา
อืม
ไปไหนมาไหนก็จะมีคนคุ้มกันอยู่สองคน เราเป็นคนขับรถ
อืม
โดยโดยความที่เราใจถึงไงไอ้จริงๆอ่ะไอ้ชุดที่คุ้มกันเขาน่ะ เขาเสนอกำนันเล็กว่าถ้าเอาผมไปคุ้มกันเขาเป็นลูกน้องกำนันบินเมื่อก่อนนี้ เขาเสนอมาว่าถ้าจะเอาผมไปคุ้มกันเนี่ยต้องเอาคนขับรถของเขา แต่กำนันเล็กบอกไม่ได้ผมมีของผมแล้วผมจะเอาไอ้ไอ้รันนี่แหละ
อืม
เพราะมันเป็นคนที่จริงใจแล้วก็ดูแลคนดีอะไรดี
อืม
ก็ไป ชีวิตการเมืองก็เริ่มจากนั้นมาเลยพี่สมเจตผมก็อยู่ตรงนั้นมาตลอด
แล้วไม่คิดจะเป็นระดับจังหวัดระดับอะไรนี้
ก็คือจริงๆจริงๆในในตำบลเนี่ยเขาก็หมายมั่นที่จะปั้นให้ผมขึ้นกำนันนั่นแหละ
อ๋อเป็นกำนัน
ครับทีนี้ กำนันคนเนี้ยแกยังเด็กกว่าผม
อืม
แต่แก สภาพร่างกายแกไม่ไหว
แต่ก็เลยให้
ครับทีนี้นายอำเภอก็บอกว่าเฮ้ยรัน ไม่ต้องไปบี้เขานะปล่อยเขาให้ให้เขาตามวาระของเขาไปเองเพราะเขาเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ช่วยแก
อืมก็ดี
ช่วยแกจะได้เบาบาง ได้ไข้ อาการของแกจะได้ดีขึ้น
เอออย่าไปเอาอย่างนั้น
ครับถ้าเราไปบี้แกเฮ้ยกำนันต้องออกนะต้องออกนะก็ไม่ดี
อืม
มันมันไม่ใช่ชีวิตของผมไม่ชอบแบบนั้น ไม่ชอบเอาเปรียบคนก็เลยไม่ไม่เหยียบย่ำคน เขาป่วยเราก็ช่วยเผื่อเขาจะหายขึ้น
อืม
ผมก็ช่วยงานเขาดูแลเขาไป
แล้วชีวิตครอบครัวส่วนตัวเป็นไงบ้าง
ครอบครัวก็
ลูกๆเป็นไง
ลูกๆก็เรียนสองคนก็ไปทำงานหมดละ
เออ
ครับไปทำงานหมดแล้วก็ มีคนเล็ก
อืม
กำลังเรียนนวมินทร์นครสวรรค์อยู่
อืม
ตอนนี้เรียนนวมินทร์ปีม สี่ แล้วก็เลี้ยงหลานไว้คนนึง
อ๋อแล้ว
แล้วก็พ่อตานู่นพ่อตาเอามาเลี้ยงไว้ด้วย
อืมดีจังเลยโอ้
แกไปไม่ไหวแล้วนอนนั่นน่ะนั่งอยู่นะ แปดสิบเก้า
โอ้
พ่อตาอายุแปดสิบเก้า
เออเป็นคนดีมีความกตัญญูเนาะ
ครับก็ให้แฟน หยุดขายของก็มาเลี้ยงพ่อตา
เออ
อะไรอยู่นี่เนี่ย
ดีจังเลย
เมื่อก่อนก็ขายของในตลาดนี่ก็หยุด
อืม
ช่วยดูแลช่วยอะไรต่ออะไร
ดีแล้วตอบแทนบุญคุณท่านเนาะ
ครับ ก็หวัง คนเล็กอีกคนเนี่ยให้เรียนจบเราก็สบายแล้ว ถ้าคนเล็กผมจบก็อีก คนนึงก็สบายแล้วก็ยังเชื่อ
อืม ก็เห็น เห็นชื่อดังเพราะว่าพ่อลงเฟซบุ๊กบุ๊กบ่อย
ครับ <laughs> ครับครับ
อืม
ผมจะชอบสื่อ
อืม
ชอบออกสื่อชอบอะไรครับ
ดีแล้วดีแล้ว
อยู่กับนาย ไปหานายบ่อยไป
อืม
ไปเสหิมาลัยพวก พวกพิชัดตะปูนพวกนี้ผมก็ไปหาท่านประจำไปของาน
อืม
ผมจะขุดอ่างขุดสระขุดอะไรนี่แหละมีงบประมาณก็ไปขอเขา
อ๋อเราก็มีรถมีเครื่องมือ
ครับครับมีเครื่องมือครับ ก็ไป
อืม
ของานเข้ามาอะไรมา
แต่ก็เราก็ทำ
แต่กิจการไม่ค่อยไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยดี
อืม
งานเหมาน้ำมันมันแพง
อืม
ทำแล้วไม่ค่อยเหลือ ก็ต้องค่อยๆผ่อนเอา มารวม ซื้อไร่ซื้อไร่ไว้สิบกว่าไร่
อ๋อทำทำสวนอะไร
ครับ ครับตอนนี้ ยังไม่ได้ทำสวนทำมันทำอะไรอยู่
อ๋อ
ครับปลูกมันปลูกอะไรอยู่ครับ
อืม
ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตกันไปเรื่อย
อืมแล้ว
ๆไม่ไม่ไม่ถึงก็ยังไม่ถึงกับสบายมากยังสู้ชีวิตอยู่ครับ
แล้วมีอะไรฝากข้อคิดไปถึงรุ่นน้องๆไหมว่าการสู้ชีวิต เรื่องความกตัญญูเรื่องอะไรเรื่องความมานะ
ถ้าเรื่องฝากถึงน้องๆเนี่ย คนบ้านเขาเนี่ยเป็นคนที่คบได้
อืม
สมัยก่อนเขาจะบอกคนบ้านเขาคบเช้าชั่วเพลไม่ใช่ อยู่ตรงไหนมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจ อยู่ได้ทุกที่ครับฝากถึงทุกคนน้องๆทุกคนเนี่ยแหละความจริงใจ
จะ
ความจริงใจความซื่อสัตย์
อืม
อยู่ตรงไหนก็ดีที่สุดทุกที่
กตัญญูรู้คุณเนาะ
ครับกตัญญูรู้คุณ ลูกศิษย์หลวงพ่อคล้าย
อืม
<laughs>
โอเคอ่ะก็ขอบคุณมาก
ครับผม
ถือว่าการแวะมาเยี่ยมน้อง
ครับครับต้องขอบคุณพี่สมเจตมากๆเลยครับผ่านมาก็มาเยี่ยมครับ
อายุมากแล้วไม่รู้ว่าจะได้มาอีก หรือเปล่า
<laughs> พี่มีอะไรก็ส่งข่าวน้องตลอด
อ่าเขา
เดี๋ยวครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับผมครับผมครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ